สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ผู้เล่นทำแต้มสูงสุดวอลเลย์บอลหญิงไทย ชนะสโลวีเนีย สอมตบสาว นักกันพีคทั้งคู่ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคว้าชัย สอง นัดรวดในศึกคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ไล่ทุบสโลวีเนีย สามต่อศูนย์ เซต พร้อมเปิดผู้ทำแต้มสูงสุดให้ตบสาวไทย ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกที่ประเทศโปแลนด์ โดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย พบสโลวีเนียเป็นการลงสนามนัดที่ ห้า ของตบสาวไทยในกลุ่มสาย ซี โดยผลงานนัดล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงไทย โชว์ฟอร์มสถานโลกเอาชนะโปแลนด์ เจ้าภาพ สามต่อสอง เซต เป็นชัยชนะนัดแรกในศึกคัดโอลิมปิก ด้านสโลวีเนียแพ้มา สี่ เกมรวด เกมนี้โค้ชด่วนจัดทัพตบสาวไทยลงสนามนำโดยพรพันธ์เกิดปราดวิภาวีสีทอง อัชราพรคงยศ พิมพิชยากกรำ ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข และมีปิยนุชแป้นน้อยกับจิราภานาหัวหนอง เป็นตัวรับอิสระ ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทยเหนือกว่ามากเอาชนะไป สาม เซตรวด ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทยเหนือกว่ามากเอาชนะไป สาม เซตรวด ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สิบแปด ทำให้สาวไทยเก็บเพิ่มเป็น ห้า คะแนนจากผลงานชนะ สอง แพ้ สาม รั้งอันดับ ห้า ในสาย ซี ด้านสโลวีเนียมี หนึ่ง คะแนนจากแพ้ ห้า นัดติด รั้งที่ แปด อันดับสุดท้าย ผู้ทำแต้มสูงสุดให้วอลเลย์บอลหญิงไทย วิภาวีสีทอง สิบสี่ คะแนน อัชราพรคงยศ สิบสี่ คะแนน ชัชชุอรโมกศรี สิบสาม คะแนน ทัดดาวนึกแจ้ง ห้า คะแนน หัตถยาบำรุงสุข ห้า คะแนน โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงไทยคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที วอลเลย์บอลหญิงไทยพบเกาหลีใต้ สิบเก้านาฬิกาสาม วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเก้านาฬิกาวอลเลย์บอลหญิงไทยพบโคลัมเบีย ขอขอบคุณแหล่งข่าว ทีนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ